รู้ไหมทำไมสหรัฐนะถึงแพ้ในสงครามเวียดนาม สาเหตุหลักๆเนื่องด้วยนะครับการรูปแบบของการรบนะรูปแบบของการทำสงครามต่อให้สหรัฐนะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในในยุคสมัยนั้นก็ตามนะรวมถึงปัจจุบันด้วยก็ตามนะในสมัยนั้นนะครับต่อให้สหรัฐชนะ ในสงครามโลกมาก็ตามและมีพันธมิตรนะฝ่ายประชาธิปไตยค่อนข้างนะดีนะครับแต่นะครับในสงครามเวียดนามนะเวียดนามนะมีกองหนุนอย่างเช่นนะสหภาพโซเวียตนะและก็ประเทศจีนก็คือลัทธิคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกันนะพูดถึงรูปแบบของการรบนะทำให้สหรัฐถึงสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากในในสงครามนะเวียดนามณตอนนั้นนะครับ เนื่องด้วยนะ หลักๆก็คือเรื่องของรูปแบบของการรบนะเพราะรูปแบบของการรบของเวียดนามนะจะใช้รูปแบบการรบแบบลัทธิกองโจรนะหรือรูปแบบการรบแบบกองโจรรุกรับร่นถอยอะไรต่างๆการตีโอบการเข้าตีหรือการเข้าทำนะครับมีการลูกล่อลูกชนล่อให้กองทัพสหรัฐเข้านะคือเข้า killing zone หรือเข้าพื้นที่สังหารแล้วก็โอบติโอบปิดล้อมนะครับโอบปิดล้อมเพื่อที่อ่าค่อยๆกำจัดกำลังพลไปนะเพื่อให้กำลังพลลดทอนและให้เสียขวัญ ทำนองนี้นะและด้วยอ่าเนื่องด้วยอ่า การขุดหลุมพรางการขุดกับดักนะอะไรต่างๆนะมีหลายรูปแบบมากที่ทำให้นะฐานสหรัฐนะสูญเสียกำลังพลต่อให้สหรัฐนะมีการทิ้งระเบิดนะการทิ้งนาปาล์มการทิ้งด้วยระเบิดด้วยเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง อะไรก็ตามนะครับแต่ไม่สามารถทำลายนะ ทำลาย กองทัพเวียดนามได้ ได้เลยนะแทบจะเป็นแทบจะสูญเสียกำลังพลน้อยมากนะเปรียบเสมือนการขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับในการรบของณตอนนั้นนะครับต้องยอมรับนะทหารเวียดนามจะเก่งมากในการรบแบบกองโจรแม้ทหารเวียดนามนะมียุทธวิธีและก็มีแบบแผนในการปฏิบัติต่อสงครามครั้งนั้นค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการนะขุด อ่าเขาเรียกอะไรขุดหลุมขุดอุโมงค์นะเพื่อป้องกันอ่าทางอากาศและมีพวกอาวุธต่อปตออะไรต่างๆนะครับต่อต้านอ่าเขาเรียกว่านะ ปืนปตอนะครับที่มากที่สุดในโลกก็ว่าได้เมื่อตอนนั้นนะอยู่ที่เวียดนามนั่นเองก็คือเป็นการรับมือสหรัฐได้ค่อนข้างดีนะจากพื้นสู่อากาศนะ เวียดนามทำได้ดีมากๆนะทำให้ฐานฐานอากาศของ ของสหรัฐนะสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับนะด้วยการต่อต้านนะของต่อต้านอากาศยานของเวียดนามเหนือนั่นเองนะครับหลักๆก็คือเหตุผลนะเนื่องด้วยสภาพอากาศสภาพภูมิประเทศและแผนของการรับมือของฐานเวียดนามเหนือนะครับต่อต่อสหรัฐนะ เป็นเป็นค่อนข้างค่อนข้างมีหลักวิธีคิดอะไรต่างๆค่อนข้างดีมากๆหลักๆเหตุผลที่ทำให้สหรัฐสูญเสียกำลังพลและก็ สูญเสียแพ้สงครามไปในปีในในสงครามนั้นนะครับเหตุผลก็อยู่ประมาณนี้